ข่าวดีสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกแปด เงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ใครได้บ้างมาดูกันค่ะ ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ ในส่วนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกแปด นั้น เงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ใครได้เงินบ้าง การเปิดลงทะเบียนรอบใหม่วันไหนเช็คที่นี่ค่ะ ประมาณเดือนมีนาคมสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้ที่มีรายได้น้อย เตรียมความพร้อมการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ เนื่องจากขณะนี้กำลังจะครบ สอง ปีแล้ว หลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนเมื่อปลายปี สองห้าหกห้า เมื่อวันที่ ห้า กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่ กระทรวงการคลังวางแผนไว้ว่าจะทบทวนผู้มีสิทธิ์กันใหม่ทุกๆ สอง ปี ซึ่งรอบที่แล้วเดิมมีผู้ลงทะเบียนกว่า สิบสี่จุดเก้า ล้านคน แต่ปัจจุบันเหลืออยู่ราว สิบสามจุดห้า ล้านคน เพราะส่วนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้ว มาดูคุณสมบัติการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เกณฑ์คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวเบื้องต้น คาดว่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมดังนี้ หนึ่ง การลงทะเบียนรายบุคคล และการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว สอง ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย สาม อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สี่ มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ต่อภายในครอบครัว มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ห้า ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝาก พันธมิตร ตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน หก ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด เจ็ด ไม่มีบัตรเครดิต แปด ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป เก้า วงเงินซื้อรถตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป สิบ ต้องไม่เป็นภิกษุสงฆ์สามเณร ผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานข้าราชการ ผู้รับบำเหน็จบำนาญรายเดือน ข้าราชการเมือง รวมถึงสสและสว และสุดท้ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายเงินช่วยกี่บาท มาดูกันค่ะ รายละเอียดดังนี้ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน